คำพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2567 สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร ชาวราศีมังกรนั้นนะครับในปี 67 นี้นะครับถือว่าเป็นปีที่มีความคึกคักในชีวิตเนี่ยเข้ามาหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะครับต้องบอกกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนไปดูนะครับในปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยหรือแม้กระทั่งในปี 65 นะครับราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยค่อนข้างจะกังวลใจนะครับแต่ว่าดาวดวงนี้ออกจากดวงคุณไปเรียบร้อยแล้วนะครับออกไปตั้งแต่เดือนมีนาของปี 66 แล้วนะครับบวกกับพลังของดวงดาวอื่นๆที่เข้ามานะครับก็ส่งผลทำให้ราศีมังกรนั้นเป็นราศีที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงในปี 67 นี้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานครับในปี 67 นี้นะครับถ้าหากคุณตั้งใจนะครับอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะครับบางทีก่อนหน้านี้เจอดาวเสาร์เนี่ยมันถูกเลื่อนบ้างนะครับถูกยกเลิกบ้างมีปัญหาเยอะบ้างนะครับแต่ในปี 67 นี้นะครับหลังจากเดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับโอกาสในการลงทุนขยับขยายนะครับมีธุรกิจอะไรใหม่ๆมีบริวารเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยจะมีเข้ามาชัวร์แน่นอนครับดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยเชื่อว่าเรื่องความเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาคุณครับคุณเป็นราศีแห่งความทรหดอดทนที่สุดอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมีภาระเพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแถมในปีนี้นะครับจังหวะดวงดาวการงานเนี่ยนะครับมีการโคจรไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้มันอาจจะวุ่นวายเดี๋ยวดีบ้างแย่บ้างแต่อันนี้แทบจะตลอดทั้งปีเนี่ยดวงดาวการงานเนี่ยนะครับสามารถที่จะควบคุมได้จัดการได้วางแผนได้นะครับซึ่งจะเป็นผลดีสำหรับชาวราศีมังกรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับงานที่มีการเจรจาติดต่อเยอะๆนะครับเช่นงานขายอาชีพที่พบปะเจอผู้คนเยอะๆนะครับจะส่งผลดีเพราะว่าราศีมังกรนั้นนะครับยังเป็นราศีที่มีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายความก้าวหน้าการได้พบได้เจอสังคมใหม่ๆในปี 67 นี้ด้วยครับจุดเด่นในเรื่องงานอย่างหนึ่งนะครับก็คือในปี 67 นี้นะครับจะเป็นปีที่คุณเนี่ยสามารถที่จะลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับคือปกติก่อนหน้านี้ราศีมังกรอะไรที่เสี่ยงเนี่ยอาจจะไม่เอาไม่ชอบนะครับแต่ในปี 67 นี้นะครับลองดูนะครับเพราะว่าในพื้นดวงคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะรับความเสี่ยงได้มากขึ้นซึ่งแน่นอนครับโอกาสที่จะมีผลกำไรหรือผลตอบแทนที่ดีขึ้นเนี่ยก็มีลุ้นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นนะครับราศีมังกรเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่มีความคึกคักอย่างที่บอกไว้นะครับว่าคุณมีโอกาสมีอาชีพเสริมรายได้พิเศษหลายทางนะครับก็ทำให้คุณเป็นราศีที่จะมีในเรื่องของรายได้ใหม่ๆการเงินก็จะเติบโตงอกเงยไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภนะครับคุณก็มีเข้ามาให้ลุ้นเนี่ยแทบจะตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าฝากนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าปีนี้ลงทุนเยอะอาจจะมีเรื่องต้องใช้เงินเยอะนะครับการดูแลหรือหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบัญชีเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชาวราศีมังกรครับสำหรับในเรื่องของความรักนั้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สบายๆนะครับเพราะว่าจังหวะดวงดาวแห่งความผิดหวังเสียใจมันผ่านพ้นไปหมดแล้วนะครับราศีมังกรก็สามารถเป็นราศีที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องของความรักได้อย่างไม่มีปัญหานะครับและยังมีข่าวดีด้วยนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับบางคนเนี่ยบอกโอ้พยายามทุกวิถีทางแล้วอยากจะมีลูกมีบุตรไม่มีสักทีหนึ่งนะครับในปี 67 นี้นะครับเตรียมรอรับข่าวดีนะครับดวงที่จะมีโอกาสนะครับที่จะมีสมาชิกคนใหม่เข้ามาในบ้านของเราเนี่ยมีเข้ามาให้ลุ้นอย่างแน่นอนครับแต่ฝากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับบางทีจังหวะดวงดาวที่แบบคนดวงดีนะครับจะมีเสน่ห์มากขึ้นมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้นพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตามากขึ้นระวังนิดนึงนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของมือที่ 3 ตามมาได้ครับส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นนะครับจริงๆราศีมังกรเนี่ยนะครับก็ถือว่าในปี 67 นี้เนี่ย ไม่ได้มีดวงดาวอะไรแรงๆเข้ามาเยอะมากนักนะครับคุณยังดูแลสุขภาพของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าคนราศีนี้เนี่ยบางทีไม่ค่อยชอบไปหาหมอนะครับเวลาไปทีเนี่ยเคลมประกันยากเลยนะครับเพราะป่วยทีอาจจะป่วยหนักนะครับนั้นใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยก็อย่าประมาทนะครับคือเรื่องดวงก็เรื่องหนึ่งนะครับการดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็โดยรวมแล้วนะครับถือว่าเป็นปีแห่งการขยับขยายนะครับของชาวราศีมังกรเลยทีเดียวนะครับคงจะมีอะไรใหม่ๆหลายอย่างรอคุณอยู่ให้คุณได้ริเริ่มให้คุณได้ลงมือทำแล้วก็ให้คุณได้พบ